เอาบากับผมเราทั้งสองคนได้แต่งงานกันแล้วแล้ววันนี้เนี่ยผมมาเพื่อที่จะเอาสินสอดมาให้ พูดไรสาระอะไรของแกแกบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอไปจากที่นี่ซะเฮ้ย<อ>ไลลมันออกไปออกไปใจเย็นก่อนพ่อออกอไปสิคุมตัวเองหน่อยสิไหลมันออกไปหุ่นค่ะ ออกไปออกไปนีใจเย็นก่อนออกไปไปท่านควบคุมตัวเองหน่อยไม่เอานะท่านอย่าใจร้อนรอก่อนครับนั่งลงค่อยๆนะใจเย็นหน่อยอกไปปากคล้าแบลวน้ำมาเข้าใจเย็นนะพ่อใจเย็นไว้นะครับใจเย็นไว้ให้เป็นไรครับค่อยๆพูดครับเอาบ้า ริจิบริหารีนี่สายของเธอหรือเปล่านะไปไปเช็คถักในเตาซะไปไปมันจะไม่เอารีบไปเดี๋ยวนี้เลยได้ยินไหมฮัลโหลฉันเองเฮ้ว่าไงจ้ะเอาละฟังนะข้าคารานน้องเขยฉันเขาไปจากบ้านแล้วก็ไปบ้านเธอ <c oughs> วันนี้เขาจะเอาสินสอดไปให้เอาบา เพื่อที่จะจบพิธีกับเอาบาพระเจ้าความรับผิดชอบของเธอแล้วนะชีเตอรห้ามให้เขาทำได้ไม่ว่ายังไงก็ตามทำทุกอย่างที่ต้องทำไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเข้าใจไหมที่ฉันพูดว่าไงแล้วจะทำยังไงดีฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแต่ฝันของผมที่จะจัดการแต่งงาน ให้กับเธอยังรู้หรอกลับเป็นไปไม่ได้ความหวังที่อยู่ในใจมันอาจจะไม่เป็นสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ก็ได้แต่ผมก็จะพยายามที่จะทําให้ดีที่สุดมไม่ท่านทำไมถึงพูดแบบนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเอาบ่าได้ชายอย่างสันสคา ความรวยมั่งคั่งก็ไม่สําคัญอีกแล้วละ่ะเพราะความรวยนั้นจะต้องเป็นของเราใช่ไหมสำหรับคนอย่างสันสกา,านะ์ะไม่ต้องห่วงเรื่องการแต่งงานทุกอย่างจะต้องถูกจาัดก,การได้อย่างดีลองคุยกับสันสกา,าดูนะฉันจะพูดกับเขาให้เองเอ เร็วเข้าซันตะขานั่งก่อนครับอืตะ <c oughs> ขาวันนี้ลุงมีเรื่องอยากจะคุยกับนายสักหน่อยนะเออว่ามาเลยครับลุงเรื่องอะไรฟังละซันตะขาจนวันนี้ลุงไม่เคยที่จะขออะไรจากใครเลยแต่วันนี้ลุงมีเรื่องที่ อยากจะขอกับนายสักหน่อยลุงจะขออะไรล่ะครับไม่ต้องขอก็ได้สั่งมาได้เลยคือว่าลุงอยากจะได้แกเป็นลูกตั้งแต่ยังเด็กแล้วลุงรักแกเหมือนพ่อแท้ๆของแกแกทำไมลุงไม่รับความอบอุ่นและวันนี้ลุงจะพูดยังไงดีนะลุงอยากจะ ตอบแทนความรักนั้นลุงอยากให้แกแต่งงานกับสเวนเอามาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเรา